สวัสดีครับลูกค้าวันนี้เรามาดูเทคโนโลยีใหม่ของ Dahua กันนะครับ ภาพกลางคืนเหมือนกลางวันนะครับ ชัดเหมือนตอนกลางวันนะครับ กับ Dahua Wizcolor นะครับ ไปดูเทคโนโลยีใหม่ของ Dahua กันนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจเทคโนโลยีของ Dahua Wizcolor นะครับกลางคืนเหมือนกลางวันนะครับ ก็สามารถสอบถามโดยตรงกับทางผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ